เขื่อนรัชประภานะครับ ซึ่งหลายๆคนคงจะคุ้นหูกันว่าเป็นเขื่อนเชี่ยวหลานมากกว่านะก็เป็นเขื่อนอเนกประสงค์นะแห่งที่2ของภาคใต้นะอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เขื่อนรัชประภาเนี่ยสร้างเพื่อกั้นคลองพระแสงลำน้ำนะครับ สาขาของแม่น้ำพุมยวงของ บ้านเชี่ยวหลานตำบลเขาพังนะอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ติดกับอุทยานเขาศกเกือบทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเขื่อนเชี่ยวหลานที่นี่นะครับ และส่วนมากนะครับที่นี่เป็นเขื่อนหิน นะครับถมแกนดินเหนียวนะครับสูงประมาณ 90 เมตรนะครับ ความยาวของสันเขื่อนนะครับ ถ้าหลายๆคนเดินทางมานะครับ ก็จะเจอนะบริเวณสันเขื่อนก่อนที่จะถึงท่าเรือนะครับ ความยาวสันเขื่อนประมาณ 761 เมตรนะครับ แล้วก็มีเขื่อนปิดกั้นช่องเขาขาดที่อยู่บริเวณของเขื่อนอีกประมาณ 5 แห่งนะครับ รวมความจุโดยประมาณนะครับ 5,638 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่ของอ่างเก็บน้ำที่นี่นะครับ มีความกว้างถึง 185 ตารางกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเฉลี่ยปีละ 3,057 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ